เกรียงไกรอีสานศิลป์ หมอลำน้องใหม่ ประกาศยกเลิกคิวงานเดือนตุลาคมทั้งหมด เบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นในซีซั่นแรกของวงดาวรุ่งแห่งปี สวัสดีค่ะ ดิฉันนักข่าวสาวสีเมืองเลย รายงานข่าวจากช่องสาวสีเมืองเลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามประเด็นร้อน ที่แฟนหมอลำทั่วอีสานพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง กรณีคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ หมอลำน้องใหม่ไฟแรง ที่เพิ่งเปิดซีซั่นแรกในปีนี้ กลับประกาศยกเลิกคิวงานเดือนตุลาคมทั้งหมดแบบกระทันหัน ข่าวนี้สร้างความสงสัยและเสียงวิพากษ์ในโลกโซเชียลอย่างมาก หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคณะดาวรุ่งวงนี้ จุดเริ่มต้นของหมอลำน้องใหม่ เกรียงไกรอีสานศิลป์ เป็นหมอลำที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปีนี้ ถือเป็นซีซั่นแรกของพวกเขา คอนเซปต์ของวงคือ หมอลำรุ่นใหม่หัวใจอีสานแท้ ผสมผสานความร่วมสมัยกับกลิ่นอายหมอลำพื้นบ้าน โดยมีเกรียงไกรเป็นหัวหน้าคณะ นำทีมศิลปินรุ่นใหม่ และทีมงานที่มีใจรักในศิลปะหมอลำ ตลอดช่วงปิดเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา วงเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนหมอลำในหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจของทีมงาน เสื้อผ้าการแสดง หรือการประยุกต์เทคโนโลยีเข้ากับเวทีหมอลำยุคใหม่ แต่แล้วในปลายเดือนตุลาคมนี้ ก็เกิดประกาศที่ทำให้แฟนๆถึงกับตกใจ โพสต์ประกาศยกเลิกงานเดือนตุลาคมทั้งหมด โพสต์แรกจากเพจทางการของคณะ ระบุข้อความชัดเจนว่า ประกาศยกเลิกงานเดือนตุลาคมทั้งหมด ขอบพระคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่ให้โอกาสให้คิวการแสดงพวกเราในปีที่หนึ่ง และขอบพระคุณแฟนๆ ที่รอต้อนรับ หากมีโอกาสในภายหน้า พวกเราจะไปรับใช้ทำการแสดงให้แฟนๆ ได้รับชมอย่างแน่นอน พวกเราจะเฝ้ารอวันนั้นด้วยความตั้งใจ แล้วพบกันนะครับ เนื้อหาดังกล่าวมีน้ำเสียงสุภาพ แสดงถึงความเคารพและขอบคุณต่อผู้สนับสนุน แต่ก็สร้างคำถามตามมาทันทีว่า เหตุใดวงหมอลำที่เพิ่งเปิดซีซั่นแรก จึงต้องยกเลิกคิวงานทั้งเดือน เสียงจากแฟนคลับและความเคลื่อนไหวในโซเชียล หลังโพสต์เผยแพร่ออกไป โลกออนไลน์ต่างวิพากษ์และให้กำลังใจจำนวนมาก แฟนคลับหลายคนคอมเมนต์ว่าเข้าใจ และจะรอวันกลับมา บางส่วนก็สงสัยว่าเกิดปัญหาภายในวง หรือมีปัจจัยด้านการจัดการเวที อย่างไรก็ตาม ทีมงานคณะยังคงแสดงท่าทีสุภาพ และตอบคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำให้กำลังใจ ยืนยันว่าจะกลับมาด้วยความพร้อมและพลังเต็มที่ โพสต์ต่อมา งานยังมีอยู่บางส่วน ต่อมาเพจเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้ออกโพสต์เพิ่มเติมระบุว่า เจ้าภาพบางรายได้ยืนยันการแสดงต่อไป โดยทางคณะจะทำการแสดงตามความเหมาะสม ข้อความระบุว่า ขอบพระคุณท่านที่อนุญาต ลูกหลานทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์จะทำการแสดงตามเหมาะสม พร้อมแนบกำหนดการใหม่ดังนี้ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม บ้านหนองลีหู จังหวัดอุดรธานี สอง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม บ้านขามเรียง จังหวัดมหาสารคาม สาม วันที่ สามสิบ ตุลาคม แยกหนองพระองค์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งหมายความว่า คณะยังคงมีการแสดงบางส่วนต่อไปในช่วงปลายเดือน วิเคราะห์เบื้องหลัง ปัญหาภายในหรือการปรับแผน ในแวดวงหมอลำมีความเป็นไปได้หลายประการ ที่คณะหนึ่งอาจต้องพักงานชั่วคราว เช่น ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน ประกาศสำนักงานนายกรัฐมนตรีแนวทางการถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ปัญหาทางเทคนิคหรือด้านการเงินของเจ้าภาพ หรืออาจปรับรูปแบบโชว์ให้เหมาะสมกับฤดูกาลถัดไป ในกรณีของเกรียงไกรอีสานศิลป์ ผู้สื่อข่าวสาวสีเมืองเลย ได้ตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าทางทีมยังคงโพสต์ตอบโต้ด้วยน้ำเสียงให้กำลังใจแฟนๆ และไม่มีสัญญาณความขัดแย้งรุนแรงภายใน ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่า การยกเลิกคิวงานครั้งนี้อาจเป็นเพียงการพักวงชั่วคราว เพื่อปรับรูปแบบการแสดงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในซีซั่นถัดไป มุมมองจากคนในวงการหมอลำ ผู้คร่ำครวญในวงการหมอลำให้ความเห็นว่า เกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นวงที่ตั้งใจจริง มีแนวทางชัดเจน การยกเลิกงานครั้งนี้อาจเป็นเพียงการปรับตัวในปีแรก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของวงใหม่ หลายคณะในอดีตก็เคยเผชิญช่วงเริ่มต้นที่ยากลำบาก ก่อนกลับมาสร้างชื่อเสียงในปีต่อมา และแฟนหมอลำต่างคาดหวังว่า วงเกรียงไกรอีสานศิลป์จะกลับมาพร้อมพลังและความพร้อมมากกว่าเดิม ก้าวต่อไปของคณะดาวรุ่ง ถึงแม้จะมีการยกเลิกงานบางส่วน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ จิตใจของทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์ยังไม่หมดไฟ ข้อความทุกโพสต์เต็มไปด้วยความนอบน้อม ความหวัง และความเคารพต่อผู้ชม แฟนๆหมอลำจึงต่างส่งกำลังใจ และรอวันกลับมาของคณะนี้ ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปีถัดไป ดิฉัน นักข่าวสาวสีเมืองเลย รายงานข่าวจากช่องสาวสีเมืองเลย ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารหมอลำและลูกทุ่งทั่วไทย แล้วพบกันใหม่ในข่าวถัดไปค่ะ